อืม
คนทั่วไปที่จีบไม่ติดนี่มันมันเป็นยังไง
อะไรอ่ะมาถึง
จีบผู้หญิงไม่ติดเนี่ยเป็นเป็นยังไงเออเนี่ยเอา
ก็ก็มาติดไง
เอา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 งี้ดีกว่านี่เราเมื่อกี้เราพูดถึงหมี เรามาพูดถึงเพจพ่อบ้านใจทาสไอ้พ่อบ้านใจกล้ากัน
จะจะโดนฟ้องไหมเนี่ย
ไม่โดนฟ้องหรอกเขาเขาไม่ฟังหรอกเงี้ยมึงเพจกากๆนี้พ่อพ่อบ้านใจ
เออเออเราเราเพจหลักเจ็ดหมื่นเองไงไหมใครจะมาสนใจเรา
เออ มาดูเปิดพ่อบ้านใจทาสแบบกูกูบล็อกเอาไว้กูไม่ไม่ได้เปิด บล็อกเอาไว้ พ่อบ้านใจกล้าล้านหนึ่งไอ้เหี้ย พ่อมึง ไอ้เหี้ยล้านหนึ่งเลยเหรอวะ คนกดไลค์หนึ่งล้านอ่ะ มึงคิดดู เหี้ย โอ้หนึ่งล้านเลยอ่ะ คนกดไลค์ทีนึงต่อโพสต์นี่เป็นหมื่นเลยยิดคือ คิดเนี่ยไอ้ค่านิยมพ่อบ้านพ่อบ้านใจทาสพ่อบ้านใจกล้านี่เพิ่งเพิ่งมีมาใช่ไหม หรือมันหรือหรือมันมีมานานละหรือว่ายัง
แบบแบบแบบตุลาแบบ
อ่าโอเคปึ๊บ อ่ะเติมก่อนเติมก่อน เออว่ะจริงๆคนรอบตัวเราก็มี คนที่มี passion สูงๆเรามีคนที่ สนใจดนตรีแบบ ลึกถึงขั้นรู้ประวัติดนตรีรู้แม่งถึงขั้นที่ว่านักแต่งเพลงคนนี้นะครับกำลังแต่งเพลงนี้นะครับตอนแต่งเนี่ยคิดอะไรอยู่ รู้สึกยังไง ตอนมันเล่าให้กูฟังเนี่ยกูจำได้เลยว่ากูต้องรู้ขนาดนี้เหรอแค่จะฟังเพลงมึงเนี่ย เหมือนบีโธเฟนบาร์กอะไรหาพวกเนี้ย โชแปงอย่างเงี้ย กูต้องแบบรู้รู้ลึกขนาดนั้นเลยเหรอว่ามึงเติบโตยังไงเนี่ยเพื่อจะฟังเพลงของมึงได้เนี่ย ดูดีมีคน มีคนฟังกี่คนละ กูว่าตอนนี้คนน่าสนใจโอ้สี่สิบสามคนแล้วกูว่าตอนนี้แม่งมีคนมีคนมีคนสนใจแน่เลย
อะไรเหรอตอนปัจจุบันน่ะเหรอ
เออปัจจุบันตอนญี่ปุ่น
ที่เพิ่งลงใช่ไหม
ญี่ปุ่นการแปลนักปราชญ์สิงคโปร์
นัก
เปาบุญจิ้นแดจังกึมกำ
นักปราชญ์ไอ้สัสไม่ใช่นักปราชญ์ไอ้เหี้ยมึงทำเป็นไอ้พวกรถที่ชอบปาดข้างสะพานไม่ได้
นักปราชญ์นักปราชญ์
เออ เออ
สิงคโปร์เปาบุญจิ้นแดจังกึมกำแพงเมืองจีนและไพร่
กูตลกชื่อตอนอะไรไอ้เหี้ย
น่ารักว่ะ คือคนฟังแม่งจะได้รู้ไงว่าอ๋อกูฟังถึงนี้แล้วนะฟังถึงนี้แล้วนะ
เออเออก็ถูกก็ถูกเพราะว่า ก็คือมัน
เพราะเราคุยกันเหมือนวิกิพีเดียอย่างที่บอกเราคุยเหมือนกับวิกิพีเดียไงเราโยงไปนู่นโยงไปนี่แล้วก็กลับมาเรื่องเดิม
มั่ว เออมั่วซั่ว คือคือจริงๆเนี่ยสมมุติเป็นของชาวบ้านเขาเนี่ยที่เขาทำพอดแคสต์อะนะ
อ่า
สมมุติถ้าเป็นที่มีความรู้เป็นเป็นเป็นเกี่ยวกับรายการสารคดีความรู้อะไรพวกเนี้ยนึกออกไหมประมาณเนี้ยครูส่วนใหญ่เขาจะมีธีมประจำตอน
อ่า เขาจะไม่โดนสดเขาจะไม่โดนสด
นึกออกไหมแต่เขาเขาเขาคือคือเขาเขาด้นสดนั่นแหละแต่เขาเขาจะมีธีมว่าเขาจะไม่ออกจากธีมนี้ประมาณนั้นแต่เรากระโดดไปกระโดดมา
อ่าอ่ามีมี อ่า
ซึ่งไม่เป็นไรถือว่าเป็นจุดเด่นรายการเรา
มันอยู่ในรายการเรา
คือคือคือจะโอเคยกให้เป็นจุดเด่นก็ได้เพราะว่าจะบอกว่าพวกกูขี้เกียจก็ก็ก็ไม่ได้ถูกไหมมันว่าตัวเองก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นแล้วกันเออใช่ใช่
อืม รายการอยู่เด่นอยู่เด่น
เออ
เฮี้ยจริงๆเดี๋ยวดูดูน้ำแข็งมีมันจะได้ไม่แสบคอเฮี้ยไม่ไหว เราควรจีบผู้หญิงเนี่ยทีละกี่คน หรือว่าเอาเอาแต่ตามที่มึงหล่ออย่างนั้นหรือว่ายังไงตามความหล่อ
ถ้าพูดแบบ สมมุติ ดูมีศีลธรรมหน่อยนะจริงๆก็ไม่เชิงมีศีลธรรมหรอก
อ่า
จริงๆเนี่ยเพื่อชีวิตมึงเองด้วย
อ่า
ทีละคนนี่แหละพอแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไม่เหนื่อย
อ่าฮะเราเราไม่เราไม่ควรมีพวกจีบเผื่อเลือกไว้หรอ
แค่นั้นแหละ และ ไม่ไม่ ก็จีบคนเดียวมึงก็เลือกได้นี่ไม่เอาก็ไม่เอาเอาก็เอา
อ๋อ
เออ
คบทีละคนจีบจีบทีละคน
ใช่ คือจริงๆถามว่าจีบเผื่อเลือกได้ไหมได้แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่ตามมาของการจีบเผื่อเลือกนะ
คือ
เสียเวลาเพิ่ม
เสียพลังงานเพิ่มด้วย
เสียพลังงานเพิ่มเสียตังค์เพิ่มสมมุติออกต่อให้มึงไม่เลี้ยงต้องเลี้ยงข้าวก็เถอะต่อให้เราเป็นสังคมลิเบอรัลสามารถหารได้แต่มึงก็ต้องออกไปกินข้าวนี่
เรา เราหา เราหาคน liberal เหมือนกับเราได้คือแบบไม่ไม่คือหารหมดอะทุกทุกมื้อหารหมดเลย
เออสมมุติว่าสมมุติว่าทุกคนเข้าใจเราและยอมหารทุกคนที่จีบเนี่ย
เออเออ
มึงก็ต้องออกไปกินข้าวเพิ่มอยู่ดี
กูก็ต้องจ่ายในส่วนของกูอยู่ดี
สมมุติถ้าเกิดปกติสมมุติมึงจีบห้าคนอย่างเงี้ย
อ่า
สมมุติปกติเดือนทั้งเดือนเนี่ยมึงอาจจะไปกินข้าวนอกบ้านสิบครั้ง
อืม
ทีนี้ พอจีบห้าคนเนี่ยมึงก็ต้องเกินสิบครั้งแล้วสิไม่งั้นมึงจะไปกินข้าวเขาครบยังไง ถูกไหม
อ่าอ่า
แค่นี้ก็เปลืองตังค์เพิ่มแล้วถูกไหม
คนจีบทีละคนใช่ไหม
อ่าคือสมมุติถ้าเกิดรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักหนาสากันในการลำบาก ในการในการประกอบกิจการประจำวันของมึงก็ไม่เป็นไร
แล้วถ้าเกิดในกรณีที่เราแบบจีบคนนี้อยู่แล้วแบบเฮ้ยเจออีกคนนึงน่าสนใจกว่าว่ะอย่างเงี้ย
อะไรนะ
เราจีบคนนึงอยู่แล้วก็ไปเจอคนนึงปุ๊บน่าสนใจกว่า
อ่าแล้ว
ทำไงทำไง
ก็ก็ก็มึงก็จะจีบอีกคนนึงก็ได้นี่ไม่เห็นเป็นไรเลย เออ ของกูเนี่ยปกติมันก็มีบางทีที่เหลือบๆกันเนี่ยสมมติจีบคนนี้อยู่แล้วเออคนอีกคนนึงน่าสนใจก็ลองจีบอีกคนนึงดูด้วยก็ก็เคยมีมีมีเคยมี
อ่าอ่า อ่าอ่า
เออแต่สมมติถ้าตัดสินใจว่าอีกคนน่าสนใจกว่า เราก็ค่อยๆเฟดออกจากอีกคนนึงอย่างนิ่มนวล
อืม
คือคุยปกติแต่ไม่ต้องหนุ่งหนิงไม่ต้องชวนไปกินข้าวบ่อยนึกออกไหม
อ่า
แล้วก็ไม่ต้องแสดงความฮึกเหิมในการ อยากปฏิสัมพันธ์
อืม
แล้วเราก็จะกลายเป็นแค่เพื่อนปกติทีนี้นึกออกไหม คือผู้หญิงเขาก็อ่าน
อ๋อ
งานอ่านสัญญาออก
มันมันมีทักษะ ทักษะชีทักษะชีวิตสูงทักษะทางสังคม
ผู้หญิงเขาก็อ่านออกว่าอ๋อโอเค
แสดงว่ามันไม่ค่อยคุยกูมันก็มันก็เริ่มสนใจกูแล้วใช่ไหม
เออหรือว่าอ๋อโอเค
อ๋อเพราะมันมีทักษะทักษะทางสังคมสูงมันแปลผลได้สูงเนี่ยมันเลยคิดมาก
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเขาจะสนใจเราหรือเปล่าทำไมเขาไม่กดไลค์เราเลยนี่นี่คือนี่คือพวกพวก
ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
backfire พวกหมี
ใช่ใช่ใช่
ทำไมเขาไม่กดไลค์เราเลย
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละจริงจริงถูกถูก
หรือเป็นแฟนกันทำไมไม่กดไลค์คนอื่นคือคือเขาเขาตีความเยอะมาก
ใช่ใช่คิดมากไปคิดมากไปนั่นแหละถูก
อ๋อ
อืม
เป็นทักษะประจำตัวเลย
คือมันเหมือนกับสมมติสมมติเหมือนเหมือนที่สมมติมันมีหนังสือเรื่องภาษากายถูกไหม
อ่าอ่า
แล้วก็คือนั่นแหละ ประมาณนั้นอ่ะคือคือภาษากายเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็หมายถึงตามที่บอกแต่บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นแค่พฤติกรรมที่เราทำตอนนั้นพอดีเฉยๆเราบังเอิญเกาจมูกเฉยๆก็ได้
อ่า เออแค่ อ่า
คือมันก็เราก็ต้องเราก็ต้อง อย่าหมกมุ่นกับมันมากเกินไปนึกออกไหมเออประมาณนั้นแหละก็คืออ่า
อ่า
คือมันใช้ได้แต่ว่ามึงอย่าไป เอากับมันร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะถูกไหมเพราะว่าคนเรามันก็มีที่พูดออกมาจากปากด้วยนี่ไม่ใช่มีแค่ภาษากายถูกไหมล่ะ
อืมอืม
เออเนี่ยไม่
นี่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  นิดนึง
อืม
จีบรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเพื่อนอะไรเนี่ยง่ายยากง่ายยังไงต่างกันยังไง
เออถ้าเกิดพูดตามปกติแล้วจริงๆก็จีบรุ่นพี่เขายากกว่าอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เพราะว่า เพราะว่าถ้าพูดกับตามธรรมชาตินะนะ มันไม่แน่ใจว่ามันเป็นบทความมาจากไหนนะเด็กคุ้นๆประมาณว่า ผู้หญิงเนี่ยตอนช่วงประมาณวัยรุ่นเนี่ย หรือตอนต้นต้นวัยทำงานเนี่ย
อืม
ความคิดเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่กว่าผู้ชาย
ตอนตอนไหนนะ
ตอนช่วงประมาณวัยรุ่นกำลังเรียนเนี่ยหรือตอนวัยตอนทำงานตอนต้นน่ะ
มหาตอนมหาลัยแล้วก็เพิ่งตอนเพิ่งงานทำ
ตอนใช่ตอนช่วงประมาณนั้นเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่กว่าผู้ชาย
อ่า อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นยิ่งถ้ามึงจีบรุ่นพี่เนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นผู้ใหญ่กว่าเข้าไปอีกนึกออกไหม
แล้ว คือหมายถึงเขาจะเริ่มแซงไปตั้งแต่ตอนช่วงนั้น หรือว่าหรือว่าเขา
มันมันมันเป็นแค่มันเป็นแค่รูปแบบมันเป็นเป็นแค่กลไกการพัฒนาของสมองมนุษย์เฉยๆ
อ่าฮะ
ก็คือผู้หญิงเนี่ยสมองจะพัฒนาเร็วกว่าผู้มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าผู้ชายในช่วงนั้นวัยนั้น
อ่าฮะ
มันเหมือนที่ตอนเด็กๆผู้หญิงตัวสูงกว่าผู้ชายอ่ะเออเออมันคือประมาณนั้นแหละผลประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นจะทำให้ว่าสมมุติถ้ามึงเป็นมสาม
อ่านึกออกนึกออก
ไปจีบรุ่นพี่ผู้หญิงมหกเนี่ย มันก็จะยิ่งห่างไปอีกเพราะจริงๆแล้วอายุอายุของ ระดับความคิดของเด็กผู้ชายมสามอ่ะอาจจะเป็นแค่ผู้หญิงตอนมหนึ่งนึกออกไหม
อืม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 
เออทำนองนั้นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลย เห็นไหมว่าผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มักจะจีบรุ่นน้อง
อืม
ไม่ค่อยรุ่นเพื่อนก็มีแต่น้อย
มันง่ายกว่ามันง่ายกว่า
ใช่เพราะว่าหนึ่งก็คือเอาง่ายๆเลย ในห้องเรียนเนี่ยเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ยผู้หญิงตั้งใจเรียนมากกว่าผู้ชายถูกไหม
เออใช่
ก็ก็ก็เรื่องนี้แหละก็คือผู้หญิงเขารู้สึกว่าเขามีความรับผิดชอบมากกว่าตอนวัยนั้น
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่เอารุ่นรุ่นเดียวกัน
ใช่เพราะเขารู้สึกว่าเพื่อนกูแม่งกากผู้ชายแม่งมีแต่เล่นเกมอะไรไม่รู้เขาก็เลยไปกินรุ่นพี่ไง
เตะบอลวันวันเตะเตะบอล อ๋อเขาเลยไปกินรุ่นพี่มีโอป้า
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่านั่นแหละเพราะว่าคือเขารู้รู้มีความคิดเป็นผู้ใหญ่กว่าผู้ชายณตอนนั้น
แล้วแล้วพอพอหลังจากช่วงช่วงวัยทำงานไปแล้วอ่ะผู้หญิงยังยังนำด้านอยู่
ไม่ไม่ไม่ก็แล้วแต่คนแล้วทีนี้มันก็เป็นเป็นเรื่องปกติแล้วทีนี้
อ๋อนี่ อ๋อนี่อยู่ที่คนแล้ว
คือเพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอถึงจุดที่ต้องทำงานทั้งคู่แล้วเนี่ย
อืม
ผู้ชายมันก็มันก็มีความรับผิดชอบจากการทำงานแล้วไง
มันโดนบีบเอง
ทีนี้มันก็จะเรียนรู้แล้วว่าอ๋อมันอย่างนี้แล้วทีนี้ก็จะเท่ากันแล้ว
อ๋อ
ก็คือจะตามวัยแล้วทีนี้หรือไม่ก็ตามตามตามบุคลิกภาพของแต่ละคนแล้วนึกออกไหม
อ่า อ่า
เออก็คือเป็นเป็นเป็นตามบุคคลแล้วทีนี้อะคือใครเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ใครเป็นเด็กมันก็เป็นเด็กตามตัวตนของตัวเองแล้ว
ยิ่งยิ่งเด็กมากยิ่งจีบง่ายใช่ไหมยิ่งเด็กกว่ามากยิ่งจีบง่ายใช่ไหม
ถ้ากว่ามากๆเนี่ยก็จะกลายเป็นเรื่องรังเกียจคนแก่แทน
เสมอ อ๋อเออฝั่งเขาก็จะรังเกียจคนแก่แทนจะไม่จะจะไม่กรี๊ดจะไม่กรี๊ด
ฝั่งเขาอ่ะ ใช่เพราะฉะนั้นมันต้องพอดีพอดีใช่
จะไม่กรี๊ด
ต้องเป็นพอดีที่แก่ระดับที่เขายังรับได้อยู่ ถ้าอีกฝ่ายรับได้ก็โอเคจีบง่ายขึ้นเพราะเราเราเรามีประสบการณ์มากกว่า
อืม
เราเก๋าเกมกว่าง่าย
เยสในระยะยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้มีคนฟังมาแล้วห้าสิบห้าครั้ง
ๆอันไหนอันอัน
นี่ไงนี่ไงยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อ อันไหนก็ไม่รู้แต่ว่ายี่สิบห้าสิบห้าครั้ง
มันรวมรวมกันหมดรวมกันหมด
เออนึกออก
รวมกันหมดส่วนอันอันขวาเนี่ยในระยะระยะเวลาเจ็ดวันเนี่ยมีคนฟังสองร้อยกว่าครั้งสองร้อยสี่สิบเจ็ด้
โอ ยก็จะได้นี่เออถึงไม่รู้มาจากไหนก็เถอะ
ใช้ได้มีคนฟังกันได้ป่ะ มีคนก็มีมีคนบ้าฟังพวกกูคุยกันด้วยเหรอวะเนี่ย
เออเห็นไหมกูบอกแล้วว่าได้เห็นไหมมึงไอ้เหี้ยถ้าไม่ยอมทำนะป่านนี้แม่ง
มี vision นะเนี่ยมี vision ดีดีดี
เออเห็นไหมสัตว์
เราเราจะหารายได้ได้จากมันมันมีรายได้จากจากจาก SoundCloud ไหม
อืมอืมไม่แน่ใจจริงๆมันก็พอมีแหละเพราะว่ามัน SoundCloud มันมีที่เป็น GoPro เห็นไหม
คืออะไร
คือเอาง่ายๆว่าสมมุติถ้าเกิดมึงมีคนฟังมากพอมันก็สามารถเป็นรายได้แบบ YouTube ได้อะ
เดี๋ยวเงินเงินเงินก็มาเอง
ใช่ใช่
ดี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 
อืม
เออ คนเหี้ยอะไรวะเติมแล้วแม่งมานั่งมานั่งอัดเทป
อืมจริงๆน่าจะซื้อเบียร์มาด้วยเนาะ
เออ เออว่ะ
เอาเอาเบียร์ไหม
จะลงไปเหรอ
ไม่เกลียดอะ
นั่นดิถ้าไปถ้าไปถ้าถ้าไปด้วยกันมึงยังขี้เกียจอยู่หรือเปล่า
เออไปได้ไปได้
เอองั้นไป
คือ เพราะถ้ามีเบียร์มันก็น่าจะน่าจะถึงไง
มันจะง่ายกว่า
เหมือนเมื่อวาน
อ่าอ่าดีดี เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน โอเค
พอดพอดอยู่อยู่นั่นไงห้าเนี่ยเป็นสามสิบถ้าอะไรแบบเนี้ยดีกว่านึกออกไหม
โอ เค โอเคเติมต่ออัดแล้วอัดแล้ว
เออ
ไปซื้อของไปซื้อของมา เติม
เฮ้ย
กิน
เย็นว่ะไอ้เหี้ยหนาวหนาวหนาวบอกแอร์บอกแอร์ เออวันนี้นอนดึกได้เว้ย
ดีดี
เพราะว่าเมื่อคืนกูนอนนอนตั้งแต่เที่ยงคืนอ่ะแล้วก็ตื่น ตื่นแปดโมงเช้า เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าวะ
จะรู้ไหม
อ๋อแต่เมื่อคืนเราก็เลิกเร็วนี่ใช่ไหม
ใช่
เออคุณคุณว่าอย่างนั้น เออได้เลย อ๋อแต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไม่ต้องรีบตื่นนี่หว่าไม่ได้จะไปไหนนะเออ ไม่ได้ไปหาหมอแล้วนี่หว่า
ถามว่าเรื่องจีบสาวอีกดีว่านึกก่อน
นี่กินเบียร์ไปก่อน
อืม
กินน้ำร่องมา
เออแม้กระทั่งการมี passion
อืม
ในเรื่องเบียร์
อืม
ก็ทำให้เรา เรามีเรื่องคุยได้
อืมก็มีเพจเยอะแยะไหมเหรอ
เออมีเพจรีวิวเบียร์แย่หมดเลย
อืมเพจครับเบียร์ก็มีเห็นไหม
เออมี มีมีคนถามให้มีคนบอกให้ให้พูดเรื่องเบียร์บ้าง
ยังไงอะเรื่องเบียร์พูดยังไง
เนี่ยกูกูกำลังคิดอยู่เนี่ยมันมีมันมีอะไรบ้างวะ
สมมติถ้าลึกๆนะกูก็บอกว่า อ๋อมึงไปตามเพจแดกเบียร์ให้เบียร์เคมครับเบียร์สวัสดีครับอะไรแบบนี้ดีกว่าครับ
เอามันมีเพจเพจแคปเบียร์สวัสดีครับด้วยเหรอ
มีมีมันมีเพจแดกเบียร์ให้เบียร์เคมเนี่ยก็เพจเรื่องคราฟเบียร์นี่แหละคือคือคือจริงๆไม่เชิงเรื่องคราฟเบียร์หรอกมันเพจเพจเบียร์นี่แหละแต่ว่าพอดีว่า
เด็ก
เบียร์ที่มันมีแบบลูกเล่นเยอะๆมันคือคราฟเบียร์ไง
อ่าครับ
แดกเบียร์ให้เบียร์เคม
กับอ้าวอธิบายคนที่ที่ไม่กินเบียร์เนี่ยว่าคราฟเบียร์เนี่ยมันต่างกับเบียร์ปกติยังไง
จริงๆมันก็นิดเดียวง่ายๆเลยก็คือ คราฟต์เบียร์เนี่ยคือเป็นเบียร์ที่แบบผลิตจำนวนน้อย
แค่นั้นเหรอ
ๆอืม แค่นั้นแหละคือเพราะว่ากำลังผลิตน้อยก็เลยผลิตน้อย
คือคือไม่ได้ใช้เครื่องจักร
ใช้ใช้แต่ว่าผลิตผลิตแบบเหมือนกับกึ่งกึ่งว่า
อ๋อ
อืมไม่ใช่โรงงานใหญ่อะ นึกออกไหม
ธุรกิจในครัวเรือน
เออทำนองนั้นแหละ กึ่งกึ่งประมาณนั้น
เหมือนมีร้านเบียร์เป็นของตัวเองซึ่งซึ่งเป็นซึ่งเป็นเบียร์ที่ตัวเองตัวเองหมักเองงั้นเหรอ
อ่าใช่ใช่เหมือนกับมึงขายเบียร์บ้านๆอ่ะเหมือนขายสาโทอะไรแบบเนี้ยอันนั้นแหละคราฟต์เบียร์
อ๋อแล้วมันดีกว่ายังไง มันดีมันดีหรือมันแย่กว่าหรือมันยังไง
ก็ จริงๆคือแล้วแต่ยี่ห้อและและแล้วแต่คนผลิตเลยเพราะว่า มันมีทั้งดีและแย่ถ้าดีๆก็คือมันมันมีลูกเล่นเยอะกว่าไง
อ่าฮะ
อืม เช่นว่า อ๋อ เจ้านี้ใช้น้ำที่นี่
แค่แค่น้ำไม่เหมือนกันนี่ก็รสชาติเปลี่ยนเลยเหรอ
อืม เลือดด้วย
ขนาดขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม มึงนึกถึงน้ำประปาบ้านเหรอเอาไปทำเหี้ยอะไรเลยไหม
เออน้ำปลาบ้านเราทำเพี้ยอะไรก็ไม่อร่อย
เออ
ต้มมาม่าบางทียังไม่อร่อยเลยไอ้สัส
เออเห็นไหม
แล้วเขาใช้น้ำจากอะไรน้ำจากภูเขาน้ำจากคลองเนี่ยเหรอว่าไง
ความความดีสิ่งหนึ่งที่ประเทศหนาวๆมีและเมืองร้อนไม่มีเหี้ยอะไรดีนะคืออะไรรู้ไหม
ถ้า คือ
เมืองหนาวมันมีธารน้ำแข็ง
แล้ว
น้ำจากธารน้ำแข็งเนี่ย มันเป็นน้ำที่มาจากฝนที่ตกใส่ภูเขาใช่ไหม
อ่าก็มัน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 ก็คือหิมะ หรือเปล่า มันคือหิมะหรือเปล่า
ทำนองนั้นแหละคือคือหิมะหรือฝนที่สะสมบนภูเขาแล้วมันกลายเป็นน้ำแข็งอ่ะ
เออมันก็มันคือ อ่าอ่าเป็นกองกองอ่าแล้วมันละลาย
ไม่เออแล้วมันก็มันละลายทีหลังคือมันสะอาดและมีแร่ธาตุเยอะ
อ๋อ
ถูกไหมล่ะ
เหรอ
เพราะมันเป็นน้ำแข็งค้างอยู่บนภูเขาไง
อ่าฮะ
แล้วมันสะมันก็เลยสะอาดแล้วมีสารอาหารเยอะมีมีแร่ธาตุเยอะแล้วก็มันมีกลิ่นมันมีกลิ่นรสเฉพาะตัว
กูกู กูจำได้ว่าเคยดูรายการของญี่ปุ่นอ่ะเหมือนโกโกริโกะหรือเฮียชิวแชมเปี้ยนมั้ง
อืม
พาไปดูร้านราเมงอ่ะ
อืม
แล้วแล้วแต่ละร้านก็จะบอกว่าเนี่ย
ใช้น้ำจากที่นี่
ใช้น้ำจากที่นี่
เห็นไหมเออ
กูกูก็แล้วยังไงอ่ะ
อืมน้ำมีผลแต่แค่ว่า
เยอะไหมแบบหรือหรือแบบ
เยอะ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 
เฮ้ยต้องคือกูนึกว่าการเปลี่ยนน้ำอ่ะการที่น้ำไม่เหมือนกันอ่ะ ระดับระดับคนทั่วไปธรรมดาธรรมดาแยกไม่ออก
มันก็แล้วแต่อย่างบางอย่างก็โอเคแยกไม่ออกจริงๆแต่บางอย่างก็แยกออกคือของที่น้ำเป็นตัวเด่นน่ะจะแยกออก
อ๋อ ยังไงอ่ะ
ก็อย่างน้ำเปล่าไงเห็นไหม
เออน้ำเปล่าก็ยี่ห้อไม่เหมือนกันรสชาติก็ไม่เหมือนกัน
เออ
ที่รสชาติมันที่รสชาติมันไม่เหมือนกันนี่คือมันกรองมาให้ไม่เหมือนกันหรือว่าน้ำแต่ละ
แหล่งก็ไม่เหมือนกันด้วย
อ๋อ
ก็เหมือนที่เราคุยกันวันก่อนไงว่าน้ำสิงห์เนี่ยถ้าเกิดเป็นอันเดิมที่มันผลิตที่สิงห์บุรีอะอร่อยแต่พอเป็นแหล่งใหม่เนี่ยไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
อ๋อ
ถูกไหมเห็นไหมมันไม่ใช่แค่ระบบกรองอย่างเดียว
เหมือนเหมือนที่เขาบอกว่าถ้าเหมือนที่เขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นเบียร์เบียร์ลีโอต้องขอนแก่น
อืม อะไรประมาณนั้นแหละก็คือมันแหล่งน้ำไม่เหมือนกัน
ถ้าสมมติประเทศไทยมีคราฟต์เบียร์จริงๆอะแล้วสมมติประเทศไทยมีกฎเขาประยุทธ์แม่งอ่ะไม่ละสมมติประยุทธ์ ออกมสี่สี่เลย ยกเลิก
ไม่เอาวอซีซีไอ้สัตว์กู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ออกออกออกนโยบายนโยบายปกติเอาออกออกนโยบาย
ไปเผาบ้านมึง
ออกนโยบายแล้วแบบ คนไทยสามารถผลิตคราฟต์เบียร์ได้เองในปริมาณที่กินเองหรือหรือหรือเพื่อขายอ่ะได้
อืม
เอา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 ถ้าเกิดเราทุกทุกทุกครัวเรือนสามารถผลิตเบียร์เพื่อเพื่อกินอย่างเดียวห้ามขายเนี่ยมีผลอะไรมันจะมันจะเป็นยังไง
ก็ก็มีคราฟต์เบียร์ขายโอเคนั่นแหละเพราะดีเพราะจริงๆเนี่ยพูดจริงๆแล้วบ้านเราตอนนี้มันก็มีคราฟต์เบียร์ขายกันแต่ก็คือมีทั้งแอบขายและไปแปะฉลากมาจากลาวพม่าแล้วก็เอาเข้านำเข้ากลับมาขาย
ก็ไปสร้างโรงงานต่างๆประเทศ
ต่างประเทศแล้วค่อยกลับเข้ามาขาย
แล้วก็นำเขาอ่า
คือคือไอ้การไปตั้งโรงงานพม่าหรือลาวเนี่ยคือทางเลือกของคนมีตังค์
อืม
ไอ้พวกคนไม่มีตังค์ที่อยากทำคราฟต์เบียร์ไทยก็ ก็ต้องแอบขายแล้วก็ถูกจับแบบเท่าพิภพ คนอะไรชื่อเท่าพิภพ
เท่าพิภพตอนแรกฟังก็ตลกดีนะชื่อเท่าพิภพ
เออเรานึกถึงเหมือนของไอ้นั่นไงเออไอ้เฮมิงเวย์อะ Old Man and the Sea อะเท่าทะเลอะไรเนี่ยเท่าพิภพเออนึกว่าเท่าที่เป็นคนแก่ แล้วพอรู้ว่าเท่าเนี่ยคือเท่ากับก็ยิ่งงงไปอีกว่าอะไรว่าเท่าพิภพ
ก็คือ ขนาดใหญ่เท่าโลกไง
เออแต่ก็นั่นแหละใครมันจะตั้งชื่อลูกว่าเท่าพิภพไม่
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เขาจะฟ้องเราไหมเนี่ย
ไม่ เขาก็ฟ้องเดี๋ยวมึงพูดอย่างนี้เนี่ย
ลบลบออกตอนนี้ตอนตอนตอนมีมีชื่อเขาเนี่ยตื้อตื้อออก
ลบออกลบออกลบออก เออโอเคโอเค เออ ถ้าถ้าถ้าประเทศไทยมีคราฟต์เบียร์เนี่ย เออเออเออถ้าประเทศไทยมีมีมีคราฟต์เบียร์เนี่ยมีมีกฎหมายคราฟต์เบียร์ให้สามารถผลิตเบียร์เป็นคราฟต์เบียร์ได้เองไม่ไม่ต้องแบบไม่ต้องเป็นเจ้าใหญ่ต้องมีสิบล้านลิตรต่อปี
อืม อ่าครับไม่ต้องเป็นพี่ต๊อด
ไม่ต้องเป็นพี่ต๊อดเออ
เออแล้วแล้วก็หาเรื่องกันแล้ว
แล้วก็มึงจะมาเอ่ยชื่อเขาทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยพี่ต๊อดแม่งคนโดนด่าไอ้สัสไอ้เหี้ยโอเคต่อ
มึงแค้นส่วนตัวเนี่ยเออถ้าเรา ถ้าเราไม่ต้องมีแบบคนแบบพี่ต๊อดเรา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 เป็นเป็นได้เองเนี่ยมีผลิตเบียร์ได้เองเนี่ย
อืม อืม
โดยโดยทุกครัวเรือนแล้วก็ผลิตขายได้เองเนี่ย
อืม
สังคมเพื่อไทยจะเป็นยังไงคนจะเมาหยำเปไม่กินเหล้าแม่งทั้งวันทั้งคืนเลยอย่างนั้นหรือเปล่าหรือพอพอเบียร์พอเบียร์มันอร่อยขึ้นคนก็กินเยอะไง
ไม่
ถูกป่ะ
ไม่ไม่ พอเบียร์อร่อยขึ้นนะ
อ่า
เบียร์เบียร์ทำได้ดีขึ้น
อ่า
มีคุณภาพขึ้น
อ่า
เพราะไม่ไม่ไม่ติดก็มีแต่เจ้าใหญ่อะ
อ่าพอพอมันปริมาณมันน้อยมัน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 ก็คุมได้ง่ายกว่า
อืม
อ่าแล้ว
มีเบียร์หลากหลายขึ้นแล้วทุกคนต้องแข่งกันทำคุณภาพให้ดี
อ่า
อันที่ทำมาแล้วก็คือ
คือ
มึงจะไม่ค่อยแห้ง
ทำไมอ่ะ
เพราะ คุณภาพแอลกอฮอล์มันต่างกัน
มะมันมันมีคุณภาพแอลกอฮอล์ด้วยเหรอ
มีสิ
เป็นยังไง
นึกง่ายๆเท่าที่เราเคยกินเหล้ากันมาเนี่ยเราเคยปวดหัวตอนเช้าไหม
อืม ไม่รู้อ่ะ
มึงเคยรู้สึกปวดหัวใช่ไหมไม่เคยใช่ไหม
ไม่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  ไม่เคย
ก็เพราะเรากินเหล้าดีไง
อ๋อ
มึงมึงไม่เคยมึงมึงไม่ขี้เหล้าตอนมหาลัยมึงเลยไม่รู้
อ่าพวกที่เล่ามหาลัยเป็นยังไง
ปวดหัวทุกวันเลยสัตว์
ทำไมอ่ะเหล้ามันกระจอกเหรอ
เพราะว่ากูกินเหล้ากากใช่ใช่ ตอนมหาลัยเนี่ยมึงไม่มีตังค์
อ๋อ ความความ
มึงก็ต้องกินเบนสองแปดห้าซึ่งเป็นเหล้าหัวควยมากๆแต่ว่ามันไม่ไม่รู้จะกินอะไร
เพราะมันถูก
ใช่
แล้วความกากความดีมันวัดกันยังไงอ่ะมันคือองค์ประกอบมันคืออะไรอ่ะ
กัปตันอร่อยไหม
เอออร่อย
เออนั่นแหละ
องค์ประกอบมันคืออะไรอะมัน
มันมันมีทั้งเรื่องน้ำที่ใช้ระบบกรอง
ตัวเคมี
ระบบกัน
แล้วคือถ้าเกิดเอาง่ายๆคือถ้าเกิดทำออกมาให้มันดีเนี่ยมันจะยากกว่าว่างั้นแหละ
แพงกว่าอืมเปลืองกว่าแต่สมมุติถ้ามันมีขายเยอะๆมันก็ถูกลงได้ถูกไหมล่ะ
อ๋อ อ่า
แต่ว่าจริงๆเนี่ยคือ อ๋อทำคาเบียร์มันจะไม่เกิดการแข่งขันด้วย
แล้ว
พอแข่งพอมีการแข่งขันปุ๊บมันก็ต้องทำให้ของดีขึ้นสิไม่งั้นคุณก็ไปกินเจ้าอื่น
อ๋อปัจจุบันมันไม่ต้องแข่งกับใคร
แข่งกับใครอ่ะมันก็แข่งกันเองสองเจ้าแหละแล้วมันก็ มันก็แข่งกันแบบผู้ใหญ่แบบแบบแบบเจ้าสัว
เออเออเว้ยปีนี้มึงได้สิบหมื่นล้านเออกูได้กูได้
ก็ เดี๋ยวกูโฆษณาแข่งแข่งคือแข่งด้วยโฆษณาไงเพราะว่าพัฒนาคุณภาพไปมันก็ไม่ได้ชนะเยอะใช้การตลาดมันชนะง่ายกว่า
เออ อ๋อไม่ต้องมาทำไม่ต้องทำไม่ต้องทำให้ให้ของตัวเองดูดีก็ได้
แต่พอทันทีมีทันทีที่มีหลายเจ้าขึ้นเนี่ยมันแข่งเฉพาะการตลาดไม่ได้เพราะลูกค้าเขาจะบอกโอ้เจ้านี้อร่อยกว่าคือถึงการตลาดอีกเจ้าจะดีกว่า
คือคืออ่าเข้าเข้าใจว่าถ้าเกิดฝั่งนู้นโฆษณาดี
นึกออกไหม
เกี่ยวกับการตลาดนี่คือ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 การคือการคือโฆษณาใช่ไหมเออถ้าเกิดฝั่งนี้คือฝั่งนี้โฆษณาดีแต่รสชาติห่วยคนก็ไม่กิน
โฆษณาใช่ใช่โฆษณา แต่รสชาติมันห่วยเนี่ย คนก็กินเฉพาะโฆษณาแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่กินต่อ
คนคนก็เหมือนกับที่มันมี
ที่เขาชเขาชิมยูเบียร์แล้วเขาก็ด่าแม่แล้วเขาก็เลิกกินอ่ะ
ก่อนหน้านั้น Smirnoff ดิ
เออสมัยน้องพันเล็ตนั่นแหละ
เออ Smirnoff เนี่ยเห็นออกมาก็คือการตลาดดีมากคนก็ตามดาราก็กินอะไรเนี่ยลงไอจี
อืม อืม
ก็มีการกินแต่อร่อยไม่อร่อยก็อีกเรื่องหนึ่งไงถูกป่ะ
อืมแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อ
เพราะมันก็ มันแค่มิกเซอร์ตัวหนึ่งถูกไหมคนชอบก็กินคนไม่ชอบก็เลิก
ถ้าถ้าไปไว้ไทยมีให้มีคราฟต์เบียร์นี่ รัฐบาลได้อะไรเออ
ได้ภาษีครับเก๊ก จบเพลนเพลนได้ภาษี
ใครอยากทำคราฟต์เบียร์มามามาขึ้นทะเบียน
เออได้ภาษีไง
แล้วก็แล้วก็
แต่ภาษีสรรพสามิต
แล้วก็ขายได้เท่าไหร่ก็หักภาษีเท่านั้นมันมันเช็คยังไงการหักภาษีเท่านั้นเนี่ย
อืม ก็จริงๆก็หักเหมือนค่าขายอย่างอื่นแต่ว่ามันจะมีกฎของมันอีกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยว่ากี่
เอาแต่แต่แต่เขาแต่เขาแต่เขามีสูตรใช่ไหม
คือคือคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขาจะมีเขาจะจะมีเลือกใช้เรื่องของดีกรี
อ่าความเข้มข้นความเมา ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ความความเข้มข้นของแอลกอฮอล์เฉยๆแบบสามสิบห้าดีกรีตอนเนี้ยมันจะมีภาษีต่างกัน
อ่าอ่าอ่า อืม อืม จะมีการแข่งขันกัน
ใช่
ประชาชนได้ประโยชน์ ได้ได้มีได้มีของดีกิน
อืม อืม
รัฐก็ได้ภาษี
ใช่ครับ
แล้วทำไมรัฐรัฐถึงไม่ทำอ่ะ
เพราะเรา เป็นเจ้าสัวธิปไตย เออ
ปกครองกันโดยโดยเจ้าสัวนะ
ใช่ครับใช่ครับ จริงเราเป็นเจ้าสัวธิปไตยแบบซ้อนกับทหารธิปไตยอีกทีนึง
อืม
เออแข่งกันแข่งกัน
เหี้ยจริง
จริงๆไม่มีเหตุผลเลยที่รัฐจะไม่อนุญาต ไอ้เรื่องที่บอกว่ากลัวไม่ได้มาตรฐานเนี่ย มึงก็ตรวจมาตรฐานให้ดีๆไงถ้าเกิดใครไม่ผ่านก็ไม่ต้องให้มันผลิตก็จบก็แค่นั้นแหละ
เออนั่นดิ
ถูกไหม เออใครไม่ผ่านก็ไม่ต้องให้ใบอนุญาตมันไม่เกี่ยวปริมาณตรงไหน
เออ เออ
ถูกไหม
เขาอาจจะทำแค่ปีละหมื่นลิตร น้อยกว่าด้วยซ้ำปีละหมื่นลิตรหรือปีละพันลิตรอย่างเงี้ย น้อยไปพันลิตร
น้อยไปน้อยไป
ปีละหมื่นลิตรก็ไปเช็คดิสามเดือนครั้งสองเดือนครั้ง มาเช็คดิว่าเออมาตรฐานถูกสะอาดสะอ้านไหม
อืม
ทำข้างส้วมหรือเปล่า
เอออะไรว่าไป
เฮีย
คือ
ทำข้างส้วมนี่
จริงๆเนี่ย ประเทศที่เขาให้ ให้ทำทำคราฟต์เบียร์ถูกกฎหมายเนี่ย
อืม
เขามีปริมาณขั้นต่ำกำหนดนะ แต่ว่ามันไม่สูงชิบหายเหมือนไทย
อ้าวบ้านบ้านเราขั้นถ้าเกิดจะทำขั้นขั้นต่ำต้องสิบสิบล้านลิตรต่อปี
อ่าแต่ของที่อื่นมันประมาณแบบแสนหรือหมื่นลิตรอ่ะ
อ่า
คือให้มัน make sense กับตามชีวิตจริงอ่ะคือคือประมาณว่าไอตัวลงลงลงบ่มเบียร์ต้อง operate เกือบตลอดปีอะนึกออกไหม
ยังไง ต้องทำต้องต้องทำงานตลอดตลอดตลอดปี
คือ ถามว่าทำไมก็คือสมมุติถ้ามัน operate ตลอดเวลาแสดงว่า มีการบำรุงรักษาสม่ำเสมอถูกไหม
อ๋อมันไม่ได้น้อยเกินไปแบบว่าเปิดแล้วก็ทิ้งไว้สามเดือน
เออไม่ใช่แบบอ๋อมึงก็เดือนปีนี้มึงทำสามแค่สามเดือนแล้วมึงค่อยเปิดอีกทีนึงแล้วพอเปิดอีกทีนึงเนี่ย
แล้วแล้วก็ปล่อย แล้วก็ปล่อย สภาพก็เละหมดแล้ว
มันก็มันก็ถึงจะมันก็ต้องทำความสะอาดใหม่ถึงแล้วจะสะอาดเท่าเดิมไหมก็ไม่รู้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดมันทำงานอย่างสม่ำเสมอเนี่ย
อ่า ก็คือก็คือต้องต้องมี
ก็คือ ต้องมีการดูแลความสะอาดแบบ
เขาอ๋อ
ทั่วทั่วไปถูกไหม
เข้าใจแล้วเขาตั้งขั้นต่ำเอาไว้เพื่อ ให้ เป็นงานปริมาณพอสำหรับทำตลอดปี
อ่าประมาณว่าเป็นเป็นปริมาณงานปกติอะ
อ่า อ๋อ มีคนถาม ถ้าเลิกภาษีเหล้าเบียร์ จะช่วยเศรษฐกิจไทยได้ไหม
เลิกเหรอ เลิกไม่ช่วยมันมันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
กูว่าคนเก็บอะ
อืม
แต่ไม่ได้ไม่ได้เก็บเฮี้ยไงนึกออกปะเออ
จริงๆจริงๆไอ้ไอ้เพบะเพดานปัจจุบันเนี่ย
ที่เขาเพิ่งขึ้น
เอ้ยไม่ใช่
ที่เขาเพิ่งขึ้นอ่ะ
ไอ้ที่เก็บกันเท่าปัจจุบันเนี่ยมันก็โอเคแล้วสมมุติสมมุติที่จะขึ้นในอนาคตอ่ะมันก็อีกเรื่องแต่ว่า
เขาเขาก็บอกไงขึ้นเพดานเฉยๆยังไม่ได้ขึ้นราคา ไอหัวขวดแล้วมึงถ้ามึงจะขึ้นเพดานเฉยแล้วมึงจะแล้วมึงถ้ามึงจะไม่ขึ้นราคามึงจะขึ้นเพดานทำขวดอะไรอ่ะ
ใช่ใช่แหละแต่ว่าคือว่าไอ้ไอ้เพดานใหม่เนี่ยช่างหัวมันนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติพูดถึงเพราะว่าปัจจุบันมันก็ อืมน่าจะได้แล้วมั้งบ้านไม่น่าจะแพงเท่าไหร่มั้งบ้านเราไม่ไม่ไม่แน่ใจตัวเลขว่ามันมันขนาดไหน แต่ว่า เออ เพราะมันเพิ่งปรับขึ้นมานี่หว่าก่อนหน้านี้มันก็เคยปรับปรับเพดานมาครั้งนึงแล้วนี่หว่า
เหมือนเหมือนใช่เหมือนจะเห็นมันผ่านมา
ใช่ใช่คือจำได้ว่ามัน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 ไม่ใช่รัฐบาลประยุทธ์อะแต่เป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้อะไม่รู้ปูหรือใครเนี่ยแหละแต่ว่าขึ้นเพดานไอ้สินค้าพวกนี้มันขึ้นพร้อมพร้อมบุหรี่อะ หรือว่าประยุทธ์วะ เออนั่นแหละแต่ว่ามีขึ้นมาก่อนหน้าครั้งนี้แล้วครั้งหนึ่ง
ถ้าประยุทธ์ก็เฮียไป แต่แม่งเสือกไปไม่ได้อ่ะ
พระบิดาแห่งการเก็บภาษีเหี้ยเก็บแม่งทุกอย่างไอ้สัส
ครับไม่ได้ ไม่ได้กับภาษี
ปืนก็เก็บไอ้สัสปืนก็ขึ้นสิบเท่าไอ้เหี้ยขึ้น่
แต แต่ นักเรียนนายร้อยเนี่ยจบใหม่นะครับแต่โน้ตบุ๊ก กับปืนนะครับ
อืม อืม
เพื่อนกูเป็นตำรวจ
อืม
นายสิบตำรวจมันบอกกอกกูได้ปืนกระบอกหนึ่งรู้ไหมกูต้องไปล่าลายเซ็นอบลายลายเซ็นอบตในอำเภอลายเซ็นเขามีราคานะเว้ยจ่ายกี่หมื่นไม่รู้อะแต่แบบเฮียต้องจ่ายเป็นพันเป็นหมื่นเลยเพื่อจะเอาปืนมาอันนึง
อืม อืมน่าสงสารเขานะครับ
อ่า
คือพูดจริงๆเนี่ยการแจกปืนกับ โน้ตบุ๊กเนี่ยทำงานมันก็โอเคนะแต่มันควรจะแจก สม่ำเสมออะนึกออกไหม ไม่ใช่แจกเฉพาะนายร้อยอะไอ้สิบมันก็ต้องใช้ปืน
เหมือนเหมือนคนที่เขาจะเข้าใจผิดอ่ะเขาบอกว่าคนไทยพวกสูตรอาหารอะไรพวกนี้เก่งนะยิ่งประยุกต์ยิ่งเก่งถ้าเกิดไม่มีภาษีเหล้าเบียร์หรือกฎหมายที่กำหนดไว้ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะมีสูตรเหล้าสูตรใหม่ๆหรือเบียร์ดีๆออกมาสู่ตลาดไม่เกี่ยวอ่ะ
อืม
การไม่มีภาษีการไม่เก็บภาษีไม่ไม่ได้เกี่ยวว่าว่า คือเอาเขาอาจจะเข้าใจผิด คือปกติที่มันไม่มีคราฟต์เบียร์เพราะว่าเพดานมันสูง
อืมเอาจริงๆอ่ะ คนไทยที่แม่งชอบแอบหมักเหล้ากินเองตามบ้านเนี่ยมันก็มี
อ้าวเหรอมีเหรอ
มีมี
ไทยบ้านเนี่ยนะ
อืมอืม คือมันก็มีบ้างนึกออกไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเราเนี่ยที่แอบหมักเหล้ากินเองเนี่ยมันก็หมักกินเองอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ว่าจะมีภาษีหรือไม่
อ่าฮะ
แล้วก็ ถ้ามันนึกอยากขายเนี่ยต่อให้มีภาษีมันก็จะขายถ้ามันรู้ว่าของมันขายดีถูกไหม
อ่าอ่านึกออก
เออเพราะฉะนั้น
สู้เก็บดีกว่า
ไอ้เรื่องความหลากหลายของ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 เบียร์ที่มาจากการไม่เก็บภาษีเนี่ยว่าไม่ส่งผลเท่าไหร่
อืมกูกูกูก็ว่ากู
แล้วอีกอย่างเนี่ยไม่ว่าอย่างไรก็ตามเบียร์เนี่ยเป็นสินค้าที่ ถ้าบริโภคมากเนี่ยมันส่งผลเสียต่อสุขภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มึงก็ต้องเสียตังค์มาเพื่อรักษาสุขภาพตัวเอง
เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บตังค์
ใช่ไอ้ที่บอกว่าภาษีบาปเนี่ยแหละคือคือมันมัน make sense เพราะว่ามึงทำลายสุขภาพมากกว่าคนปกติถ้ามึงกินเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นมึงก็ต้องเสียตังค์เพื่อไปใส่สามสิบบาทแต่ว่าว่าไป
แต่มันเก็บทุกคนไง เอามาสิมันเก็บเฉพาะคนคนซื้อเบียร์นี่เพราะว่า
เออคนธรรมดาที่ไม่กินเบียร์ก็มาถูกนี่ถูกไหมถูกแล้ว
อ่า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 ถูกแล้วถูกแล้ว อิลูมินาติกับเออเมื่อกี้เราพูดเรื่องลอชายแล้วไอ้อิลูมินาติคือเฮียอะไรกูไม่รู้เนี่ยกูแค่ได้
อธิบายไปแล้วนี่ ไอ้ที่บอกว่าเป็นชมรมนักวิทยาศาสตร์ตอนยุคกลางอ่ะ
ลืม อ๋อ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 จำได้ไหมละ